ตัวละคร หก ดาวของมันก็ต้องมี skin สวยๆ ก็อยากได้ แต่ว่าไม่อยากเติมแพง แนะนำร้านนี้เลย ร้าน PowerPay เติมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัย เพราะร้านเปิดมาแล้วมากกว่า สี่ ปี สามารถติดต่อสอบถามทางร้านได้เลย ขอบอกเลยว่าเสียงแอดมินน่ารักมาก กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้อยู่เกม punishing gray raven นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการลงตัวกิจกรรม Virtual Horizon นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาในตัวอีเวนต์ของน้อง Rosetta นะครับผมเนี่ยครับหน้าตากิจกรรมอยู่นี้ครับ Virtual Horizon นะครับ ก็เป็นโหมดที่เราจะต้อง build ทีมขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไปผ่านด่านนะครับ โดยตัวโหมดเนี้ยมันจะมี buff ให้ด้วยนะครับ เป็นรายสัปดาห์นะนะครับ buff เราก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับ อย่างสัปดาห์นี้นะครับ เราต้องมีตัวละครที่คลาสไม่เหมือนกันนะครับ สามตัวด้วยกันนะ แล้วก็เราจะต้องเปลี่ยนตัวบ่อยๆนะครับ เนี่ยลงสนามได้แค่ ยี่สิบ วิเท่านั้นนะครับ โดยการ build ทีมเนี่ย build ยังไงนะครับ เราต้องไปกดตรง Member Recruit ทางขวาล่างตรงนี้นะครับ กดปั๊บเนี่ย มันจะมีหน้าตรงนี้มาให้นะครับ ตรงนี้คือเป็นเหมือนกับตัวละครที่เราสามารถ Recruit มาได้นะครับ เลือกเข้าทีมได้นะ โดยที่เราจะสามารถ refresh นะครับ เปลี่ยนหน้าตรงนี้ได้นะครับ โดยการ refresh เนี่ย ตรงเนี้ยหนึ่ง refresh ครับ จะขึ้นทุกๆ สอง ชั่วโมงด้วยกันนะครับ เราก็ต้องเลือกทีมที่เราจะเอาไปลุยด่านนะครับ เราต้องดีไซน์ทีมเลยนะว่าเราอยากจะเล่นทีมแบบไหนนะครับ ทีมกายภาพ ทีมสายฟ้า ทีมน้ำแข็ง ทีมมืด ทีมไฟนะครับ ต้องคิดเอาไว้ก่อนเลยนะว่าอยากเล่นทีมแบบไหนนะครับ แล้วก็มันจะมี buff เพิ่มเติมนิดหน่อยด้วยนะครับ มาดูตรงนี้ได้นะครับ ก็จะแล้วแต่เลยครับว่าได้ buff อะไรบ้าง อย่างเช่นอันนี้แบบ Grey Raven Junior นะฮะ ก็จะต้องมีตัวละครลูเซีย B นะ แล้วก็อันนี้น่าจะลิฟ B อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามีครบก็จะได้ตัว damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะฮะ เนี่ยก็ดูตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็จะมีพวก class Synergy ด้วยนะ Attacker Tank Support อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มี Energy ครับ อันนี้เป็นพวกแต่ละธาตุแล้วนะ อย่างนี้ Physical นะครับ ก็จะมีใครบ้าง วัตานาเบ้ โครม Leaf S แล้วก็ Lucia S อะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามีครบก็ Physical Damage จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็ต้องดูด้วย แล้วก็มีเงื่อนไขนะ ต้องเลเวลห้าด้วยนะครับ เราก็ดูได้เลยครับว่าเราจะแบบดีไซน์ทีมเป็นยังไงนะครับ อ่า อย่างของผมตอนนี้ผมดีไซน์ทีมไว้น่าจะเล่นเป็นกายภาพกับสายฟ้านะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำการ refresh ให้ดูนะครับ อ่า อย่างตัวเนี้ย ผมได้โคมมานะ มีโครมแล้วก็มีลีฟ อันนี้ลีฟ น่าจะลีฟ A นะ นะครับ ก็เดี๋ยวเอาลีฟ A เข้ามาก่อนแล้วกัน นะ เอาลีฟ A เข้ามานะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยว refresh ต่อนะครับ โดยเออผมลืมบอกไปว่าการ recruit เนี่ยจะเลือกได้แค่ตัวเดียวจาก สาม ตัวนี้เท่านั้น นะครับ อ่า อย่างเงี้ยผมจะเอาลูเซียมาเพิ่มนะ เพราะผมจะเล่นทีม physical นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรา recruit ตัวซ้ำนะครับ เลเวลจะเพิ่มขึ้นนะครับ สังเกตตรงนี้นะดาวสองอยู่นะครับ recruit ปุ๊บนะครับ นี่ครับดาวเป็นสามแล้วเห็นไหมฮะ แล้วก็พลังโจมตีอะไรทุกอย่างจะเพิ่มขึ้นด้วย นะครับ อ่า เดี๋ยว refresh กันต่อเลยนะ อันนี้ โอ้โห มีตัวแบบไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่ เอาคาริน่ามาก่อนละกัน นะครับ เราสามารถ เอาคนเข้ามาในทีมได้เนี่ย ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด ตัวละครด้วยกันนะ อาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยว recruit เรื่อยๆนะครับ อ่าลูเซียมาครับ ใส่ลูเซียก่อนเลย ครับ กดไปเรื่อยๆครับทุกคน อ่า นี้เอาโรเซตต้ามานะ กายภาพนะครับ อ่าลีฟเอมาเบียงก้ามา โอ้โห เลือกยากแล้วเอาเบียงก้าดีกว่า เพราะเราจะเล่นสายฟ้าด้วย นะครับ เลือกต่อครับ ลูเซียอัลฟามาครับ อัปเกรดครับผม เลเวลเก้านะครับ ดาวเก้าแล้วนะตอนนี้ อ้าว ลูเซียอัลฟามาครับ เอ้ย ไม่ใช่ เบียงก้ามา เอาเบียงก้าไปครับ สี่แล้ว อ้าวโห ลูเซียอัลฟามาอีกแล้ว แม่ดวงถูกมากเลยนะ สุดยอด เอาละต่อครับ อันนี้ลีฟเอสผมไม่เอาแล้วนะ คาเรนิน่าเหรอ โอ้โห เอามาก่อนก็ได้อะ เพราะมันไม่รู้จะเอานั่นละใครแล้วนะ เราต้องเลือกตัวหนึ่งก็จัดไปครับอันนี้ โครม อ่า ลูเซียอัลฟามาอีกแล้ว สวยครับ จัดไป นี่ครับ เลือกลูเซียอัลฟาก่อน อ่า ประมาณนี้ อันนี้วาตาดัมเบ้ใส่ด้วยครับ ทีมกายภาพใช้ได้อยู่ อันนี้เบียงก้ามาครับ เลือกเบียงก้านะครับ จริงคาเรน่าไอ้นานามิก็น่าสน อันนี้โรเซตต้าจัดไป โรเซตต้ามาอีกแล้วครับ จัดไปครับ โอ้ลูเซีย เอาลูเซียก่อนละกันนะ จะได้ลุยยาวๆนะครับ อ่า ครบแล้ว ทีนี้พอถ้าเกิดครบแล้วเนี่ย ถ้าถ้าเราอยากจะ refresh เพิ่มนะครับ ต้องเสียเงิน ห้าพัน นะครับ เสียเงิน ห้าพัน นะ อันนี้ ตอนนี้ผมก็พอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปจัดทีมลุยได้นะครับ ทีนี้เราไปดู Member List กันได้นะครับ ว่าเรามีตัวละครกี่ตัว นะครับ ตัวไหนความสามารถเก่งแค่ไหนแล้วนะ อย่างโรเซต้าเมื่อกี้ครับ ดาวได้เจ็ดดาวแล้วนะ ก็พลังตี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อย่างลูเซียฟ้าเนี่ย ดาวยี่สิบสองเลยนะครับ พลังโจมตี ห้าพันหกร้อย เลยนะ เนี่ยครับ ของพวกนี้เขาก็จะบิวมาเอง นะครับ นี่แหละโหดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวลองลุยสักด่านหนึ่งแล้วกันนะ นี่ครับ วี เอส หนึ่ง normal นะครับ การลงจะไม่เสียพวกคอสใดๆนะครับ นี่แล้วเราก็เลือกทีมได้เลยนะครับ ว่าเราจะเล่นเป็นอะไรยังไงนะ อ่า ของเราก็เล่นเป็น Physical ก่อนแล้วกันนะครับ
一番手
อันนี้จะมี Leap A กับ Leap B นะ เอ้ย Leap A Leap S นะครับ ก็เอา
私が隊長ですか？
Leap S ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวลองลงให้ดูนะ
みんなを守る。
ด่านแรกๆจะไม่ยากนะครับ ด่านหลังๆจะยากนะ
私を見た者は深淵に飲み込まれろ。
โอ้ง่ายมากเลยด่านแรก ฉับเดียวหาย
私の力はどう？存分に楽しいわ。
นะครับ เนี่ยก็จะได้ของเป็นตามเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ของรางวัลเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นแบชนะครับ เป็นพวกใบเซอร์นะ อันนี้ก็เอาไว้ประดับเฉยๆนะครับ ของอื่นๆก็เวลาผ่านด่านก็ได้ของแบบพวกอัพตัวละครอะไรพวกนี้แบบที่เมื่อกี้ drop มานะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าอีเวนท์ที่ถ้าว่างก็ทำนะครับ ถ้าไม่ว่างจริงๆก็อาจจะข้ามได้ แต่ว่าแนะนำให้ทำไว้ดีกว่านะ มันก็สนุกดีนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผ่านไปด่านนึงเนี่ย บางทีเขาแจกตัว Member Recruit ให้ด้วยนะครับ เราก็ไปกดเพิ่มได้ เนี่ย อย่างเงี้ยไปกดเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็แหมไม่รู้จะเอาใครนะ เอาลีมากันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโหมด Virtual Horizon นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆ น่าจะจัดทีมกันได้เนาะนะครับ ก็ต้องบอกครับว่าบอสหลังๆอะโหดนะนะครับ ก็พยายามบิวเป็นสายๆไปนะครับ อย่าบิวสเปะสปะนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวทีมเราจะไม่แข็งแกร่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะสู้บอสตอนหลังๆไม่ได้นะครับ เพราะบอสตอนหลังเนี่ยเข้าขั้นเขาเรียกว่าโหดมากๆเลยนะครับผม โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม ฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย